อยากเห็น
ครับครับ
อ่ะ อย่างนี้ก็ไป นี่นะเรามาจุดประทัด
ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจ หวยออนไลน์และแฟนเพจหวยอ่าสมาชิก วี ไอ พี แปดแปด ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก้องภพและอาจารย์ส้มนะครับ ได้มาอยู่ณลานประทัดวัดไอ้ไข่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์นะครับจะมาจุดประทัดให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ร่วมกันมาทำบุญและอนุโมทนาบุญในการทำบุญประทัดครั้งนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งขอให้ผลบุญนะครับที่ได้ร่วมกันทำบุญประทัดในครั้งนี้ขอให้ท่านและครอบครัวนะครับพบแต่โชคลาภวาสนาเงินทองบารมีคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ มีเงินมีทองไหลมาอย่างไม่ขาดมือขาดไม้นะครับ อ่าครับผม ส่วนนะครับใครที่สนใจที่จะบูชานะครับ บูชากำไลไอไข่นะครับ รุ่นสะเดาะเคราะห์มงคลจักรวาลนะครับ สามารถแอดไปนะครับที่ไลน์บูชาแปดแปดแปดและ ปฏิทินนะครับ ปฏิทิน
เดี๋ยวเลขปลาย
กุมารเทพไอไข่ประจำปี
ไม่ถูกวันนะ
แล้วว่าลมมาบางวันนะ
อืมเรามาถูกวันนะเนี่ย
บางวันได้ ครับมาทุกวันวันนี้พี่ดวงดีด้วย
อืมทุกทีไม่ได้จุดเลยเหรอ
นะ
ทุกทีไม่ได้จุด
ไม่ค่อยได้จุดหรอก
อ้าว
เจ็ดเก้า อันนี้เลขสวยนี่เจ็ดสอง
หัวลำโพงเลย
อ่าอันนี้ก็เป็นสามสามเก้าเจ็ดสองเลขเรื่องเมื่อสักครู่ สี่เก้าแปดกับสามสี่ สี่เก้าแปดกับสามสี่ เก้าแปดเก้าแปดนี้เก้าแปดนี้เป็นเลขดังเหมือนกันนะครับรู้สึกงวดนี้สามเก้า
แต่ว่าเขาไปวัด
เจ็ด
เหรียญมีโก้มีทุกอย่างเหรียญ
ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์
กำลังจะไปวัดศาสตร์อะไร
ได้เหมือนกันนะเนี่ย วัดศาสตร์นี่ดีเหมือนกันเนี่ย
สี่เก้าว่าสามแปดอีกแล้วโอ้สามแปดเกือบยี่สิบใบเลยอ่ะ
สามแปดอีกแล้ว
ใครเป็น
สามแปดสามแปดเยอะ
มันของกันมันกันเจ้าวัดเหมือนกัน
สามแปดเกือบยี่สิบใบเลย
อ่าเจ้าวัดที่นี่
อ่าครับยังมีอีกไหมครับจาน
มีค่ะมี
อ่าเจ๊แต๋วเจ๊แต๋วรับหน่อยครับเจ๊แต๋ว
ประทัดส่วนมากจะเป็นเก้าแปดสี่เก้าแปดกับสามสี่นะคะ เลขประทัดเจ็ดสองเนี่ยเจอเยอะมาก
นี่ เจ็ดสองกับ
สงสัยงวดนี้จะต้องมีเจ็ดสองสองเจ็ดแล้วนะเจ็ดเจ็ดสองอ่ะสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสองกับสามสามเก้าเจอเยอะมาก
จำได้ไหมคะ
เคยอยู่ตรงนั้น
ฮะ
แถววัดพุทธ
กัน อ่า
อ่าก็จะมีสี่เก้าแปดแปลว่าอะไรก็คือก็คือสี่เนี่ยคือซีก็คือเสียอายุแปดเก้าสี่เก้าแปดสี่แปดเก้า
สี่เก้าแปด
ปีออกไปแล้วพศห้าเก้า
ห้าเก้า
วันเกิดยังไม่ออกศูนย์ห้างวดนี้วันพระซื้อแค่เบิ้ลศูนย์หามพอจบแค่นี้
ระวังระวังเลขเบิ้ลระวังเลขหามจบ
รวย แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนคัดให้ว่าจะเอาเลขอะไร
รวย
นะคะเดี๋ยวเราจะส่งประทัด
ด้วยแต่สามสามแปดเก้ากับเจ็ดแปดนี้มาค่อนข้างเยอะมาก
แต่ส่วนมากก็จะเป็นเก้าแปดแต่ว่า
เก้าแปดเก้าแปดค่อนข้างเยอะ ใบนี้
แต่งวดนี้เนี่ยจะดังก็คือสองเก้ากับสองหกที่
สี่สองสอง
โอ้โหมาดูโพยป้า
โอ้มันมาดูคุณโพยคุณป้านี่ครับแฟนเพจอ่าเป็นแฟนคลับอ่าของอาจารย์ส้มนะครับ
จดให้หมดนะคะเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปมาอาจารย์เลือกให้
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่หมด
ไม่ได้จะให้หมด
มันก็เลขซ้ำไปซ้ำมา
มันเป็นเลขซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ย
ส่วนมากก็จะเป็นสี่เก้าแปดแปดเก้าเอาไปซื้อเลขหน้าเลขท้าย
ครับ แล้วก็ เลขล่างเลขล่างนี้เจ็ดสองเยอะกับเจ็ดแปด ครับ อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการจุดประทัดกันแล้วนะครับอ่าขอให้ทุกคนนะครับรับความเฮงความปังนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ
เขาบอกว่าอะไรนะยิ่งดังยิ่งปังใช่ไหม
ใช่ยิ่งดังยิ่งปังวันนี้อาจารย์ส้มจัดให้ลูก วันนี้อาจารย์ส้มนะครับจัดให้ลูกศิษย์นะครับแบบ
รวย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 
โอ้โห
ครับรวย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 
รวยรวยเฮงเฮง อ่าไอ้ไข่รู้แล้วนะคะทีนี้
ครับผมตอนนี้นะบัดนี้นะครับไอไข่ได้รับรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ส้มนะครับงวดนี้รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับรางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้ากันเลยนะครับผม